สวัสดีทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมช่องมีบุญลูกแม่วา คลิปนี้นะคะแม่วาก็ จะมา ให้ดูนะคะเด็กๆเขาดีใจกันขนาดไหนนะคะเด็กๆเขาได้รับกล่องพัสดุนะคะคือได้รับ กล่องพัสดุส่งของเล่นมาให้กับเด็กๆนะคะ ขอ ขอบพระคุณนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีคุณศรีนะคะที่เมตตา ส่งรางบอลนะคะของเล่นมาให้กับเด็กๆเมื่อก่อนนะคะดูนะคะ FC จะมีรางบอลอันเขียวๆ เด็กๆเขาก็จะเล่น อยู่แบบนี้มาหลายรุ่นแล้วนะคะ เมื่อก่อนมันจะมีอยู่3อันนะคะ3อันทีนี้บ้านน้องสาวเขาที่ว่าเขาเลี้ยงแมวจรเหมือนกันเขาไม่มีเขาขอแม่วาไป แม่วาก็ แบ่งไปให้ แมวบ้านน้องสาวเขา1อันแล้วก็บ้านน้องจ๋า1อันนะคะ ก็เหลือไว้ให้เด็กๆที่บ้านเล่น1อัน ก็เล่นกันมาหลายรุ่นมากนะคะรางบอลสีเขียว อันนี้คือคุ้มเกินคุ้มเลยนะคะเล่นกันตั้งแต่ หลายรุ่นมากนะคะแม่วาจำได้แม่วาก็เก็บรักษาเอาไว้เขาก็เล่นกันมารุ่นต่อรุ่น ถ้าทุกๆท่านจำได้นะคะ ย้อนไป ตั้งแต่สมัยที่แม่วารับ น้องดวงใจแล้วก็น้องดวงดีแล้วก็น้องดวงจันทร์มานะคะ เมื่อสมัยตอนที่เขาเด็กๆนะคะ FC ก็จะจำได้ความน่ารักตะมุตะมิ ของน้องดวงดีนะคะเขาจะเข้าไปในตรงกลางนะคะจะมุดเข้าไปในรูไปในช่องแล้วเข้าไปอยู่ในนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ไม่สามารถแล้วนะคะเพราะว่า ตัวใหญ่มาก เข้าไปในรูไม่ได้แล้วนะคะไปแอบอยู่ในรังบอลไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าเด็กๆเขาก็ยังรักแล้วก็หวงแหนนะคะ ยิ่ง น้องดวงดีนะคะเขาจะชอบรังบอลชอบมากๆเห็นนี่เขาเล่นได้ตลอดทุกวันนะคะ พอเขามาเห็นรางบอลเยอะๆอย่างนี้ก็ ตื่นเต้นนะคะตั้งแต่แม่วายังประกอบให้เขายังไม่ทันได้เสร็จนะคะเขาก็มาเล่นกันโค้งเค้งโค้งเค้งกันแล้วนะคะ แม่วาก็ดีใจนะคะที่ว่า เดี๋ยวนี้เด็กๆก็มีของเล่นชิ้นแปลกๆใหม่ๆนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีก็ ส่งเอามาให้เด็กๆนะคะตอนนี้ก็เริ่มมีของเล่นกันแล้วนะคะ เริ่มมีของเล่นแปลกๆใหม่ๆเล่นกับเขาแล้วมีสิ่งดีๆเข้ามาให้กับเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วาแล้วนะคะแม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแทนเด็กๆด้วยนะคะที่ ทุกๆท่านได้เมตตาแล้วก็เอ็นดูเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วา ขอบคุณที่ พ่อๆแม่ๆ FC หลายๆท่านเมตตาเด็กๆของแม่วานะคะ คนเป็นแม่เราเลี้ยงเขามาเรา ไม่มีโอกาสนะคะไม่มีโอกาสที่เราจะมอบสิ่งดีๆสิ่งที่ว่าเอื้ออำนวยให้เขา บางครั้งเรา ก็รู้สึกน้อยใจตัวเองนะคะว่าเราไม่สามารถ หาสิ่งดีๆมาให้กับลูกๆได้นะคะพอมีสิ่งดีๆเข้ามา ให้กับลูกๆที่ว่าพวกเขาไม่เคยได้รับกันเลย พอแม่วาเห็นแล้วแม่วาก็ รู้สึกแบบ อิ่มใจนะคะอิ่มใจที่ ลูกๆเราที่ไม่เคยได้รับโอกาสดีๆแบบนี้เลยนะคะหลายๆเรื่องด้วยกัน ตอนนี้ก็มีแต่สิ่งดีๆนะคะเริ่มเข้ามาให้กับลูกๆที่บ้านแม่วาแล้ว สิ่งใดที่ลูกๆแม่วาไม่เคยได้กินไม่เคยได้เล่นไม่เคยได้รับเลย ตอนนี้พ่อๆแม่ๆ FC ท่านทั้งหลายที่ใจดีนะคะท่านก็เมตตาส่งมอบแต่สิ่งดีๆให้กับลูกๆของแม่วานะคะ แม่วาก็ซาบซึ้งใจนะคะก็ ต้องขอ กราบขอบพระคุณมาณที่นี้นะคะทุกๆท่านที่ได้เมตตาเด็กๆที่ เขา เป็นแมวจรมาก่อนทั้งนั้นเลยนะคะเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วา แม่วาก็ได้ช่วยมาสารพัดหลายรูปแบบนะคะ แมวเด็กก็มีแมวที่แม่ทิ้งก็มีพิการก็มี โดนปล่อยตามข้างทางถังขยะก็มี แม่วาก็ได้ช่วยมานะคะ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยก็มีนะคะก็ ช่วยกันมาแม่วาก็คงจะมีแค่ แรงกายนะคะแรงกาย แรงใจ แต่ทุนทรัพย์นะคะแม่วาบอกตรงๆเลยว่า แม่วาไม่มีปัญญานะคะจะซื้อของดีๆ จะซื้ออาหารแพงๆของเล่นดีๆหรือแม้ยามเจ็บป่วย ทำวัคซีนเด็กนะคะแม่วาก็ได้ท่านผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกๆท่านนะคะ คอยช่วยกันโอบอุ้มช่วยกับเด็กๆมาตลอดเลยนะคะ เด็กๆเหล่านี้เขาเคยโชคร้ายนะคะที่เขาเคยเป็นอดีตแมวจรมา แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ยังโชคดีนะคะที่ ยังได้พ่อๆแม่ๆ FC หลายๆท่านช่วยกันเลี้ยงดูอุ้มชูนะคะ เราก็ เหมือนทำบุญร่วมกันนะคะแม่วาก็มีแค่แรงกายแรงใจที่จะฟูมฟักดูแลพวกเขา ด้านทุนทรัพย์ ถ้าแม่วา เดือดร้อนนะคะขาดสิ่งใดแม่วาก็ต้องขอรบกวนพ่อๆแม่ๆ FC ด้วยนะคะ นี่นะคะแม่วาก็จะให้ดูน้องความน่ารักนะคะของน้องดวงดี นี่นะคะเอาขวดนมวางไว้ เดี๋ยวเขาก็จะ หากินเองนะคะหากินเองตอนนี้ก็คือรังบอลที่ชอบก็ขอพักยกไปก่อน ขอ กินนมเติมพลังก่อนนะคะนี่นะคะใครถามไทยถึงแก๊งสามกุมาร อยู่กันครบนะคะ น้องดวงดีน้องดวงจันทร์น้องดวงใจ เด็กๆสามดวงนะคะยังอยู่กันครบ แข็งแรงดีนะคะแข็งแรงดี น้องดวงจันทร์เขาไม่ค่อยจะ ออกกล้องนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยติดกัน กับน้องดวงใจกับน้องดวงดีนะคะ เขาจะติดกับ น้องมีสุขนะคะ เขารักน้อง มีสุขเหมือนแม่นะคะ แล้วน้องมีสุขก็รักน้องดวงจันทร์เหมือนลูกนะคะ เขาจะติดกันมากเลยสองแม่ลูกคู่นี้นะคะ แต่น้องดวงดีนี่เขาจะติดแม่วา เพราะว่าเวลาหิวนมนี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย แม่วาก็จะ พยายามให้เลิกนะคะ พอพยายามให้เลิกทีไรก็ เขาจะไม่ค่อยยอมกินอาหาร พอเขาไม่ยอมกินอาหารบางทีนะครึ่งวันแล้ว แม่วาก็อดใจอ่อนไม่ได้นะคะ อดใจอ่อนไม่ได้ก็ต้องเติมนมให้เขา นี่นะคะ เด็กชายบุญธรรม แมวกองขยะนะคะ ตอนนี้รอแล้ว นี่นะคะ แมวกองขยะของเรา ตอนนี้มีพุงแล้ว เอ็นดูนะคะ นึกถึงภาพวันแรกเลยที่ไปวิ่ง อยู่แถวกองขยะนะคะ ที่แม่วาไปไล่จับในป่ากับน้องจ๋า เอ็นดูน้องนะคะ น้องไม่ดื้อเลย นิสัยดีนะคะ น้องบุญธรรมนิสัยดีมากเลย นี่นะคะ นี่ก็คือเด็กรุ่นล่าสุดนะคะ เขาก็จะเดินเติบโตมา พร้อมๆกัน ตอนนี้ก็เป็นรุ่นเดียวไล่ๆกัน ตอนนี้ก็มีน้องดวงใจเริ่มติดสัตว์แล้วนะคะ เริ่มเป็นสาวแล้ว แม่วายังแกล้งแซวเลยนะคะ ดวงใจเป็นสาวแล้วยังไม่อดนมเลย เดินไปไหนก็ยังคาบขวดนมไปอยู่เลยนะคะ น้องดวงดีกับน้องดวงจันทร์นี่ก็เป็นรุ่นเดียวกัน แต่ก็ยังไม่ติดสัตว์นะคะ เขาก็ยังเล่นปกติเหมือนเด็กดูนะคะ ที่น้องดวงจันทร์นอนอยู่ตรง ที่ลับเล็บโซฟากับพี่มีสุขนะคะ นั่นนะคะ เขาจะรักกันมากเลยนะคะ ตั้งแต่แม่วารับน้องดวงจันทร์มา น้องมีสุขเขาจะเอ็นดูน้องดวงจันทร์มาก เขารักเหมือนลูกเลยนะคะ แล้วน้องดวงจันทร์ก็รักน้องมีสุขเหมือนแม่เลย คลิปนี้นะคะ แม่วาก็ มาให้ดูนะคะ เด็กๆเขาตื่นเต้นกับของเล่น ที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้กับเด็กๆนะคะ ก็ นำความน่ารัก ตะมุตะมิเช่นเคยนะคะ มาให้กับทุกๆท่านได้รับชมกัน เช่นเคย ท้ายคลิปแล้วแม่วาก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ รับชมจนจบคลิป แม่วาก็ ขอความกรุณานะคะ ช่วยรับชมโฆษณาเป็นค่าขนมให้กับเด็กๆด้วยนะคะ อย่าข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆ แล้วก็ แม่วานะคะ ที่จะ สู้ต่อไปนะคะ สู้เพื่อเด็กๆ ขอบพระคุณมากๆนะคะ